Sakura Bag and Shoes Spa สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนออาการของคุณน้องหลุยค่ะ วันนี้นะคะคุณพ่อนะคะได้ส่งคุณน้องหลุยมารักษาอาการซิปแตกนะคะ รูดไม่ได้เลยนะคะ เราต้องทำการให้คุณช่างนะคะ เปลี่ยนหัวซิปนะคะ เพื่อรักษาอาการของน้องค่ะ แล้วก็รวมทั้งทำสปาขัดอะไหล่ด้วยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปชม after กันเลยนะคะ นี่ค่ะ after เสร็จแล้วค่ะ คุณน้องได้อาบน้ำนะคะ แล้วก็บำรุงผิว พร้อมทั้งรักษาอาการซิปแตกหายแล้วจ้า นี่เลยค่ะ ก็พร้อมที่จะกลับไปหาคุณพ่อให้คุณพ่อได้ชื่นชมได้ใช้งานกันยาวๆเลยนะคะ สวยเงางามมากเลยค่ะ ตอนนี้ซิปไม่ฝืดไม่เป็นอะไรแล้วนะคะ ลื่นปื๊ดลื่นปรื๊ดเลยค่ะ นี่จ้า หากใครนะคะสนใจซ่อมกระเป๋านะคะ หรือว่าอยากสอบถามราคาก็ inbox เข้ามาสอบถามเบื้องต้นก่อนได้นะคะ Sakura Bag and Shoes Spa ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ